สวัสดีค่ะพวกเราอยู่ในแมปนี้ชื่อว่า เอฟ เอฟ สอง เหมือนเดิมนะคะ เย้ มาดูกันเถอะ อ่า อันนี้ไม่ใช่เพื่อนเรานะ อันนี้เพื่อนเราก็จะไปกดตายนะ อันนี้ไม่ใช่ ใครนี่ เออเสียงออกจะดังกับเบานิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนอะ คนที่มาคนเดียว เฮ้ย มีคนหายด้วยค่ะ เฮ้ยหายด้วยเหรอคะโอเคค่ะ โอเค หาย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  ตอนนี้ ตอนนี้เราเลเวลห้าสิบสี่นะคะ ที่เราเล่น ไว้ ถ้าเป็นเพื่อนกูนี่คือแบบ โอ้ยฆาตกรชนะนะคะ โอ้ยังไม่ได้พูดอะไรเราก็ชนะแล้ว โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ พี่ไม่ได้ส่งลิงก์นะเดี๋ยวพี่จะบอกชื่อแมปให้นะคะ เอาแมปไหนเอาแมปนี้เอออันนี้มีที่แอบ อันนี้ฉันชอบ เอาแบบอะไร ขอแต่ทายนี้นะกัน อ๋อเนี่ยมันยกมือ อ๋อเหรอ อำเภออีกแล้ว เดี๋ยว โอ้ย ช่วงนี้พี่อาจจะไม่ได้ ไลฟ์เป็นพรุ่งเมื่อวานนะพอดีว่าพี่ไม่สบายนะคะ ก็เลยไม่ได้ไลฟ์เฮ้ยไปไกลๆเฮ้ยไปก่อน บอกไม่ใช่ว่ามันมาข้างหลังมึงนะ <laughs> มันไม่แม่นะ จับคนนั้นได้แล้วมาเป็น คนดังที่สุดในโลกที่ฉันชอบดู มาแล้วเหรอ ช่วยกูด้วย <laughs> มึงใจเหี้ยอย่างนี้ <gasps> ใครพูดดีดอ เฮ้ยไปก่อนเดี๋ยวกูช่วย ไอ้กูไปแล้วทำไมมันไม่ไปอ่ะฮะมันไป นี่กันได้เหรอ เดี๋ยวนะทุกคนเราจะทำอะไรให้ดู เราจะเต้นท่านี้นะ ท่านี้อ่ะเราเอาลบนี้ออกไป ว้า เฮ้ยได้ด้วย ไอ้ยะไอ้ก๊อฟมันมันก็มาด้วยเหี้ย สัตว์อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้ก๊อฟมันหายไปไหน ไอ้ยะ ไอ้ก๊อฟ เออ นี่ฮีโร่นะมีมี เธอคือใครหรือว่า โกได้แหละ เสียงออกเบานิดหน่อยคือเสียงมันเนี่ยนี่ พี่จะไปซื้อปืนเออมีดดีกว่าซื้อมีดให้ดี ฉันเห็นบางคนมันสุ่มนี้เยอะมากเลยนะ เนี่ยบางคนสุ่มนี้เยอะมาก สุ่มสิไม่ อืมแบบนี้มันไม่เท่นะ โสด ไปเชื่อว่า ไอ้ยา วันนี้พี่อาจจะเสียงเบานะพอดีว่าเสียงแหบนะ ไว มันก็เสียงแหบเฮ้ยเชอริฟ เป็นฆาตกร มึงไม่ใช่ว่ามันยิงมึงนะ เฮ้ยมึงอย่าพูดแบบนั้นนี่มันจะเป็นชีวิตจริงเว้ยอ๋อเหรอ มึงกูอยากเป็นกระดากระดีกระดากระดาโอ้ว่ะ ช่วงนี้พี่ชายพี่โฟดบอกพี่โฟนบอกว่าเออถ้าถึงสองหมื่นเมื่อไหร่เขาจะเปิดหน้านะคะ เจอแล้วเจอแล้วไอ้ชายคนนั้น ไอ้โปเกมอน ใครเลือกใครไปเชอริฟเล่า กูไม่ได้ โอ้ยทำไมเป็นเกย์อะ เฮ้ย อย่าไม่ มึงซื้อตัวละครบ้างสิจะได้เท่ จะเอาคอนอย่างล่ะคอน ทำแบบนี้กานี่ เดี๋ยวกูทำให้เอา อันนี้แหละ อันนี้เหรอ แม่งน่าเกลียดว่ะ เอาไปเหมือนเดิมเหอะมันสวย อันนี้แหละ ถ้าเกิดกูเป็นฆาตกรนี่คือแบบกูเนียนมาก นี่ ไอ้ยะ ไอ้เจอแล้วไอ้สูงไอ้สูง กูยืนอยู่ตรงนี้ มานานกว่าร้อยปี มันไปแล้ว วิ่งสิอะไร พี่แอบห้องนี้แหละแอบแอบนี้แอบนี้ ฆาตกรหากูไม่เจอหรอก พอมีอย่างพูดแล้วกะ ไม่มีอะไรเลย มือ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  ปันไอ้ปันน้องปานนี่ไม่อะไรมาดูนี่ เต้นโชว์ก่อนเลยเออ เต้นโชว์นี้จะเห็นมีแปดใช่ ไม่เห็นโอเคโชคดี ฆาตกรง่ายจังวะไปหามันหน่อยสิ ผู้หญิงตัวสูงอะมึงไม่เห็นจริงไงคุย ตอนนี้จบได้ปะทำไมไม่มี ขี้เกียจพูดต่ออ้า เสียใกล้ มีเสียงไกลๆอ่ะ แต่กูไม่ได้ อือฟันรัวมาก ไม่มีอะไรอีกแล้วเหรอ กูก็บอกแล้วไงอ้าชนะว่า โอเค แค่นี้จบ <laughs> เฮ้ย เสียงออกดังเว้ย เอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะคะ ให้ถึงสองหมื่นนะพี่โฟก็จะเปิดหน้าด้วยนะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย